สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แล้วก็น่ากังวลนะคะ เรื่องแก๊ง call center ที่โทรมาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปปงค่ะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะ แล้วก็มากล่าวหาว่าเราเนี่ยไปพัวพันคดีฟอกเงิน โห ฟังแล้วตกใจเลยนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริง ๆ ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกลโกงแบบนี้กัน โดยอิงจากคลิปวิดีโอของนายตำรวจท่านหนึ่งที่ให้ความรู้ไว้นะคะ มาดูกันว่าเขาทำกันยังไงทำไมคนยังหลงเชื่อ แล้วเราจะป้องกันตัวยังไงได้มั่ง
เป็นเรื่องสำคัญมากครับ เพราะกลโกงแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรซับซ้อนเลยนะ แต่เน้นเล่นกับความกลัว ความไม่รู้ของคนล้วนๆเลยครับ การที่เราเข้าใจวิธีของเขาเนี่ยก็เหมือนเราสร้างเกราะให้ตัวเองด่านแรกเลย
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ มีโทรศัพท์เข้ามา รู้ชื่อรู้นามสกุลเราเป๊ะเลยนะคะ
ครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้คนเริ่มเชื่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ปปง บอกว่าบัญชีธนาคารเราเนี่ยเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงิน ร้ายแรง ฟังดูน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ มีเคสหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอันเนี้ยน่าตกใจมาก ผู้เสียหายเขาคุยโทรศัพท์กับมิจฉาชีพตั้ง 2 วันเต็มๆนะคะ
โอ้โห2 วันเลยเหรอครับ
2 วันเลยค่ะ สุดท้ายก็คือหลงเชื่อ โอนเงินให้เขาตรวจสอบตั้ง 3 บัญชี เสียไปเกือบ190,000 บาทอะค่ะ
โอ้โห น่าเห็นใจมากครับ เคสนี้มันสะท้อนกลวิธีหลักๆ ที่เขาใช้เลยนะ คืออย่างแรก สร้างความกลัวกดดันแบบสุดๆ ไปเลย
กดดันยังไงคะ
เขาจะขู่ครับ ใช้คำพูดแรงๆ เช่น จะฟ้องร้องดำเนินคดีร้ายแรงนะ จะอายัดทรัพย์สินทั้งหมดเลย หรือแบบขู่ว่าจะแฉให้คนรอบข้างรู้ โอ้ย สารพัดเลยครับ
อือหือ
ทำให้เหยื่อเนี่ยตกใจ กลัว สับสน แล้วก็ไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาไปตรวจสอบอะไรเลย
แล้วเขาเร่งเราตลอดเลยใช่ไหมคะ เหมือนไม่ให้เรามีจังหวะได้คิดหรือไปถามใครเลย
ใช่ครับ อันนั้นเป็นอีกจุดสำคัญเลย คือเขาจะสั่งห้าม ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร แม้แต่คนในครอบครัว
อ้าวทำไมล่ะคะ
เขาจะอ้างว่าเป็นความลับทางราชการบ้างล่ะ ความลับในสำนวนคดีบ้างล่ะ ถ้าไปบอกใครจะมีความผิดหรือจะทำให้คนใกล้ชิดเดือดร้อนไปด้วย คือพูดง่ายๆเขาพยายามตัดเราออกจากโลกภายนอก ตัดเราออกจากคนที่อาจจะช่วยเราได้อะครับ
อ๋อ พอเราอยู่คนเดียวกลัวๆ ก็เลยง่ายที่จะถูกหลอก
ถูกต้องครับ พอโดดเดี่ยวแล้วก็กลัวมากๆเนี่ย ก็จะถูกควบคุมได้ง่ายขึ้น แล้วอีกอย่างคือเขาสร้างความน่าเชื่อถือปลอมๆขึ้นมาด้วย
สร้างยังไงคะ
ก็อาจจะมีการแบบโอนสายไปให้คุยกับคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจยศสูงขึ้น หรือให้แอดไลน์คุย มีการทำเป็นสอบปากคำผ่านวิดีโอคอลเลยนะ คนที่คุยด้วยก็อาจจะแต่งตัวคล้ายๆตำรวจใส่เครื่องแบบอะไรแบบนี้
โห ทำกันขนาดนี้เลยอะ
ครับ ทั้งหมดนี้คือเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือปลอมๆ ให้เราตายใจไม่กล้าถามไม่กล้าสงสัย พอรวมกับเรื่องที่ห้ามบอกใครเมื่อกี้ มันก็เลยเป็นสูตรสำเร็จของเขาเลยครับ
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แล้วพอจะมีจุดสังเกตง่ายๆ หรือสัญญาณเตือนภัยหลักๆ ให้เราจำไว้ไหมคะ
มีครับมีแน่นอน จริง ๆ เราสรุปเป็นขั้นตอนที่แก๊งนี้ชอบใช้ได้เลยนะ เหมือนเป็นคาถา 4 ข้อไว้กันตัวเลยครับจำง่าย ๆ เลยนะ
คาถาสี่ข้อมีอะไรบ้างคะ
ครับ ข้อแรกเลยคือโทรหาเราอ้างเป็นปปกอง อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย
ค่ะ
ข้อ 2 บอกว่าเราเกี่ยวกับคดีฟอกเงิน กล่าวหาแรงๆ ให้เราตกใจ
ค่ะ
ข้อ 3 ให้แอดไลน์คุยกับตำรวจปลอม สอบปากคำออนไลน์ ดึงคนอื่นมาเกี่ยวข้อง เพิ่มความน่าเชื่อถือ กดดันเราต่อ
อือฮึ
และข้อสุดท้ายข้อ 4 ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบ อันนี้คือเป้าหมายของเขาเลย คือหลอกเอาเงินเรา
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ 4 ขั้นตอนนี้
ใช่ครับ ถ้าเจอครบทั้ง 4 ข้อนี้นะครับ ให้รู้ตัวทันทีเลยว่านี่คือมิจฉาชีพแน่นอน 100%ไม่ต้องไปสนใจคำขู่ใดๆทั้งสิ้น กดวางสายทิ้งไปเลยครับ
วางสายเลยนะคะ ไม่ต้องคุยต่อ
ไม่ต้องคุยครับ วางเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้ว โอนเงินไปแล้ว มีอะไรที่ต้องระวังต่ออีกไหมคะ
มีครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ต้องระวังมิจฉาชีพซ้ำซ้อน คือหลังจากที่เราตกเป็นเหยื่อไปแล้วเนี่ย อาจจะมีอีกกลุ่มโทรมาอีกนะ
อ้าว มาอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ คราวนี้มาแนวใหม่ อ้างว่าสามารถช่วยตามเงินคืนให้ได้ หรือช่วยเคลียร์คดีให้ได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือมิจฉาชีพอีกกลุ่มหนึ่งมาหลอกซ้ำครับ ห้ามเชื่อเด็ดขาดเลย ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ย ให้ติดต่อธนาคารโดยตรง แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจเท่านั้นครับ
ตรงค่ะค่ะ ต้องระวังซ้ำซ้อนด้วยนะคะ งั้นขอทวนคาถา 4 ข้อกันภัยแก๊งปปงอีกทีนะคะ จะได้จำกันแม่นๆ
ครับผม
ข้อ 1 โทรมาอ้างเป็นปปง ข้อ 2 กล่าวหาว่าเราฟอกเงิน ข้อ 3 ให้แอดไลน์คุยกับตำรวจปลอม และข้อ 4 ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบ ถ้าเจอครบแบบนี้วางสายทันทีเลยนะคะ การรู้ทันนี่แหละค่ะ เกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
ใช่เลยครับ รู้ทันคือเกราะที่ดีที่สุดจริง ๆ ครับ แล้วก็ในยุคดิจิทัลแบบนี้เนี่ยที่การหลอกลวงการสร้างเรื่อง การแอบอ้างตัวตนมันทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นมากๆผ่านออนไลน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีคำถามที่เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า แล้วเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองยังไง หรือจะสร้างกระบวนการตรวจสอบความน่าเชื่อถือส่วนตัวได้ยังไง ก่อนที่เราจะเชื่อ หรือจะทำตามคำสั่งใครก็ไม่รู้ที่ติดต่อเรามาทางโทรศัพท์หรือออนไลน์ การหยุดคิดตั้งคำถามแล้วก็ตรวจสอบก่อนเนี่ยอาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยก็ได้นะครับ